หกนาทีหน่อยๆ
ครับ
ครับชินจัง
ตื่น
ตอนนี้ ไม่ใช้ฟืนแล้วใช้ถ่านแล้ว
อืมสิตก
ผักอะไรใหญ่
ผักชีไง ปั่นข้าว อันนี้ผักใส่ผักสไลด์บ้านเราแหละ อ่าอันนั้นเขาก็เรียกอะไรสไลด์คนไทยเขาเรียก
มะระขี้นกครับ
มะละ
นี่ไง งามๆยอดงามๆเลย แต่ละยอด
เคี้ยวใส่น้ำปลาแม่ไป ตู้
น้ำใหม่อันนั้นบ่ได้ใช่
เริ่ม
เดี๋ยวสิต้มยีต้มจืดๆจังบ่เสีย เดี๋ยวสิไปเอาน้ำออกแล้วก็ต้มใหม่ใส่น้ำสะอาดให้มันสะอาด
เฮ้ยต่อจาก เนี่ยให้สูงกดล้อนิดนึงได้ไหมน่าจะได้เนาะ เพราะว่าผมว่าจะแปลงใหม่ โชคมัน ตกหลุมต่ำนี่แหละพี่
ได้ครับ
เนาะ
ไอ้ทำแผงขาขึ้นมาต่อจากตัวนั้นขึ้นมาใหม่
ครับผมว่าจะทำใหม่มัน อันนั้น
นี่ ไอ้ ว่าจะโมตัวนี้ครับนี่ คือบางคนของสามล้อ
น่า
เอฟ ซี ที่ให้มามัน
มันจะหัก
การเวลาเข้าป่าไปแล้วมันมันต่ำทีนี้
อ่า
ไอ้ถ้าดินแถวนี้จะเป็นถ้าฝนตกแล้วมันจะเหนียวมากเลย
ดินเหนียว
แต่ถ้าแห้งคือแข็งเป็นหินเลย
ตัวนี้มัน
ทีนี้มันขึ้นไปติดบางโคนรถวิ่งไม่ได้เลยครับเนี่ย
ตัวนี้มันก็เก่าแล้วนะพี่มันก็เกิดการ
อ่าเดี๋ยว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 จะโมให้เดี๋ยวโมให้
อ่า
ช่างอยู่นี่ทั้งคนไม่ว่า
<laughs> ตู้ซักผ้าก็ได้แล้ว
อืม จะเครื่องซักผ้าก็ใช้งานได้เลยครับเนี่ย
ครับ
ด้วยต้นสายปลายเหตุ คือ
หนูกัด
หนูเข้าไปกัดสายมันข้างในครับ คราวนี้แก้ปัญหาตรงนี้นี่ถ้า แก้ไม่แก้ไม่ได้เลยปัญหาตรงตรงหนูนี่ไม่ได้นะ ถ้า
ได้ต่อตรงใช่ไหมพี่
เรา
เอาผักใส่แล้วเด้อบาทนี้เอาผักใส่แล้วเด้อค่ะเด้อ
เราเราแก้ไขได้อยู่นิดนึง อ๋อ
จะเอาจักจังหวะเนาะ
อ่า
นี่เอาผักใส่เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ ผักใส่ เพราะว่าเรามัน น้ำมันเคี่ยวให้น้ำมันนั่นแล้วก็เอาผักใส่ เอาผักใส่ปุ๊บแล้วก็
อืม
จะปรุงเลยเด้อค่ะเด้อบาทนี้ รสชาติไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เลย ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อ
น้ำเยอะไหมใหญ่
ไม่เยอะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะทุกช่องค่ะฝากไปลงวิถีชีวิต channel บ้านดงสารค่ะของพ่อเด่นกับของน้องตั้งและของแม่จันลาค่ะ ฝากไป ลงเพจของไทยย้อนเด้อค่ะเด้อบ่าวหล่อ
สามมะนาว
แล้วก็สาวมะนาวคนสวยค่ะ แล้วก็ไปทางวิถีชีวิตของไอ้หนุ่มบ้านนาเนี่ยค่ะเด้อของน้องหญิงแล้วก็น้องโลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะคะเด้ออย่าลืมเด้อและคนใจบุญที่ส่งเสื้อผ้ามานะคะแล้วก็ฝากไปลงทั้งมัน เพจทั้งคุณแม่ใจบุญที่มาเฮ็ดให้คลองเสือไก่ค่ะตอนนี้ก็เอาผักลงทุกชนิดผักแล้วค่ะความกำลังงามค่ะเพราะว่า เอาขี้ฝุ่นลงลงพื้นแล้วล่ะค่ะก็เลยเอาผักมาปลูกค่ะ ปลาก็ปล่อยไปลายลายเติบแล้วค่ะ แล้วก็ฝนก็ยังบ่ทันละตกเพราะสำใดค่ะตกกับบ่แรงค่ะก็เลยได้เป่งน้ำอยู่ที่บ่อใส่ค่ะน้ำที่บ่อใส่ในคลองใส่ไก่ค่ะ
อืม
ขอให้คุณแม่ใจบุญที่โนเวย์นะคะเด้อและก็ทุกทุกท่านที่ใจบุญค่ะ จงกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมน้องตั้งอย่าลืมแม่จันลาแล้วก็ช่องพ่อเด่นค่ะวิถีชีวิตแม่
ไอ อันนี้หน่อยไหม
channel บ้านดงสารแล้วค่ะ
ไปดูผักหน่อยไหม
แล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ ฝากทุกทุกท่านและก็คนที่ใจบุญทุกทุกท่านที่เมตตาสงสารแม่จันลาครอบครัวของแม่จันลาค่ะขอขอบพระคุณหลายๆค่ะขอให้ท่านจง สุขภาพเข้มแข็งแรงเด้อค่ะเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังคิดเด้อค่ะเด้อขอให้เงินเป็นกองขอให้ทองท่วมหัวเด้อค่ะเด้อขอให้ร่างกายจงแข็งแรงค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆค่ะทุกๆท่านค่ะ